สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับว่าเบิ่งความอ้วนของแม่เพิ่นเต็มปักเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องกินนี่ขอให้บอกครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องเปิดเบาๆนะครับเพิ่งเอานม นะครับเอาเพิ่นกินนมเมื่อกี้นี่ครับพี่จ่าแค่จับเข้าแล้วก็เกาข้อให้เพิ่นกินกินอิ่มแล้วครับปักหลาหน่อย นะครับเมื่อวานนี่เปิด สองหมื่นเอ็ด นะครับหลายๆท่านกะโทรมา เพชรบูรณ์โคราชกาญจนบุรีศรีสะเกษ อ่ามีใส่อีกมีแต่ไก่ๆพี่น้องเออเลยผู้กระดึงนะครับ ส่งให้ว่าได้พี่น้องเอ้ยนะครับ เอามือนี้ เอาราคาพิเศษอีกครับพี่น้องครับ นะครับเอาให้ในขาย เปิดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับพี่น้องครับราคานี้ส่งฟรีให้ ร้อยกิโลนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบสามไปห้าร้อยสามสิบสี่ครับเป็นง้อลูกแรก อ้วนว่าเป็นหมู นะครับอ้วนว่าเป็นหมู ลูกวัยเดือนประมาณเดือนกว่าๆเดือนเคืองกินยาเก่งแล้วกินเฟื่องเก่งแล้วนะครับ นี่พี่น้อง นะครับแต่ว่ามาย่ามให้นมลูก อ่าเสาเที่ยงแรงพี่น้องมาแค่มาจับเข้าแม่เพิ่นแล้วกะ อ่า จะเพิ่นก็กินเอง ลูกเพิ่นได้กินเก่งอยู่แล้วนะครับแค่จับเข้าแล้วเกาข้อมันซื้อพี่จ่าเฮ็ดผู้เดียวบ่ต้องให้ผู้ได้ซอยครับก่อนเอาขอกคอกนะครับนี่สองหมื่นบ่แม่นสองหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับพี่น้องครับขาดทุนมาว่ากันนะครับพี่น้องเอาเอาให้ได้ขายนะครับ ข้าเจ้าให้ผมเลยได้หมื่นสี่หมื่นหาแม่เพิ่น พี่น้องมึงเหนือที่ละอ้วนตึบ ผมว่าลูกเพิ่นยังแข็งแรงดีอยู่ ลูกเพิ่นสมบูรณ์เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าร้อยราคานี้นะครับจักหน่อยแม่มันท้องกับพี่น้องสองกลางๆแล้วงอตัวนี้ นะครับบ่ต้องอ่านไหล ลูกเพิ่นสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่าบัดยามเฮาให้นมลูกสาวเช้าเที่ยงแลงเครื่องไปแค่มาจับเข้าแม่เพิ่นซื้อ ศรีสะเกษเพิ่นว่าย่านมันส้น ฮู้ว่ามันเต่าฮู้กูนี่กับห้วยพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังฮู้กูอีกแล้วนะครับฮู้มันเต่าแม่เพิ่นจับได้บ่เตะบ่ถีบนะครับจมูกดำบ่สีบ่แหวงคลิปหูดำเขาสั่นๆนะครับนี่ลูกเพิ่นเป็นบรามันลูกผสมครับ กีบหูดำจมูกดำครับนี่สมถือว่าสมบูรณ์ดีครับพี่น้องกินยาเก่งแล้ว นะครับ นี่ เดี๋ยวพี่จ่าฉีดฉีดยาบำรุงบำรุงให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นนะครับปรับฮอร์โมนน้ำมันเพิ่นนะครับ บ่มีปัญหาแค่ ขอคนรับได้แต่กันถ้าเกิด อ่าถ้าบ่ได้จับนี่พี่น้องเอ้ยราคามันสิไปไกลกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เปิด รูปให้พี่น้องนะครับผมบ่อยากเอาผมมีเขาเคียงทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องมันยังเป็นเล่นเลี่ยงอยู่ สีแดงหนังหนา เรื่องกินนี่ประกันให้เลยครับกินเก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเพจดำพ่องหางดำครับพี่ตำนี้ยังนะพี่น้องทกถอนประกันให้สิบหามือครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องเอาให้ได้ขายไผโทรมา เร็วได้นะครับ ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้บ่มีส้นบ่มีเทบ่มีเตะบ่มีหวงลูกนะครับนี่ไซส์ดี นี่ครับเนื้อหนังแบบดีนี่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องมึงหอมหลัง กินหญ้าเก่งๆได้บักหลาหน่อย นะครับแค่ว่าเออ มันย่ำเอาไอ้ให้มันกินนมแค่จับเข้าไว้ซื้อนะครับพี่น้องจับเข้าแล้วก็เกาข้อเพิ่นไว้ นะครับแม่เพิ่นกะจะให้กินนะครับยืนให้กินเซ้ยบ่เตะบ่หยังครับบ่ต้องล็อกขาบ่ต้องเฮ็ดอีหยังทั้งสิ้นแค่จับเข้าแม่เพิ่นไว้นะครับลูกเพิ่นสิเข้ากินเอง อ่ะเล็บก็เท่าปกติครับนุ่มสี่เต้า นะครับ เดี๋ยวพี่จ่าสิฉีดยาอ่าบำรุงให้นมเพิ่นนะพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวฉีดให้เดี๋ยวหมอเบสสิมาฉีดยาให้พี่จ่าไอ้ง้อพี่จ่านะครับ ง้อหลังขอด อ่ะหนึ่งหมื่น เก้าพัน เก้าร้อยครับราคาเนื้อกับบรุปครับพี่น้อง นะครับตีแม่เพิ่นหมื่นห้า ตีลูกเพิ่นกับประมาณสามพันอนาคตมันหมื่นกว่าแล้วลูกเพิ่นนะครับ เอานี่เด้อพี่น้องส่งฟรีร้อยโลนะครับ อ่าแม่เพิ่นนี่ครับเพศดำนะครับพี่น้องบางคนบวน สมบูรณ์มันว่าเพิ่นได้ออกลูกครับเพศดำพ่วงหางดำอย่าแกงเด้อลูกแกงให้ยัง อันนี้ครับพ่วงหางเพิ่นสีดำนมสีเต่าครับผมกินนมแล้วเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องกินมัน ประมาณสิบห้านาทีนะครับอ่ะเบียงไปอีกฝั่งนึงลูก เดี๋ยวผมอยู่อีกฝั่งนึงครับเดี๋ยวผมมีหมองแต้มหมองด่างนะครับเด้อ นี่ครับนี่อ่ะฟัง ฟังขวาของเพิ่น นี่ครับ นี่โคมนี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยครับพิกัดอยู่บ้านสร้างก่อนนิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเอาน้องไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงง่ายบอกกันเลยบ่ได้ยากบ่ได้ยังนี่สิกินนมอีกแล้ว นะครับเลี้ยงง่ายหลายท่านว่าย่านโอ้ย่านยากจับเข้าจะซื้อ อีกบ่ถึงเดือนจังหน่อยลูกมันแข็งแรงเดี๋ยวมันคุ้มกินเองไม่ต้องห่วงง้อหน่อยตัวนี้ <laughs> กินยาดีแล้วนะครับพี่น้องนี่ จังหน่อยลูกเพิ่นใหญ่เดี๋ยวมันคุ้มแม่มันกินเอง นี่ครับแม่เพิ่นจิ้มดำนะครับพี่น้องครับเอาเปิดราคาอยากออกคอกกันได้นี่ เดี๋ยวทายแล้วพี่จ่าก็ออกคอกครับพี่น้องครับออกคอกสิกินน้ำบ่ลูก เอานะครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อทักมานะครับหาพี่จ่าได้ตลอดเวลา หมื่น เก้าพันเก้าร้อย แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกแรกนะครับเอาคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชขออนุญาตเอาเพิ่นออกคอกก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ มาชมตอนเพิ่นกินนมครับพี่น้องครับอ่ะไว้ที่มันย่ามเพิ่นอยากกินนมเฮาก็แค่จับเข้าแม่เพิ่นไว้ครับเกาคอเพิ่นไว้ครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิยืนให้ลูกเพิ่นกินครับพี่น้องนี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้องเฮ็ดผู้เดียวบ่ต้องล็อกบ่ต้องหยังจับเข้าเกาคอให้เพิ่นซื่อๆนะครับเดี๋ยวลูกเพิ่นเขากินเองลูกเพิ่นเก่งแล้วนะครับนี่เด้อง่ายๆพี่น้องบ่ยากเลยนะครับแม่กินเก่งลูกก็กินเก่งครับกินหญ้ากินเฟืองเก่งครับพี่น้องน่าเลี้ยงนะครับยังสดอยู่เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้อง เอาน้องไปเลี้ยงกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะมากถึกใจโทรมาหาพี่จ่าครับ สวัสดีครับ